และยันเตปอทอกาอาปูเอเตลอกอไคเลออกาปิดะไกกาวิโยแม อาปูเอชเตลอแล งาคือกอตะไกจุลามะหิเลอเฮจาวิโม เพเตจุลาโกเวอาปูเอเตลอเพวิโย เตแกนักไอเสแม เตปอทายะเนโชฮาปาเตกาจอวิโยเจ ย่อแลนิมาโคโลเพบอดอหาจาวิโย เพบอดอหาจาเลอปุกมาโมวิทะปะตอสละลูติกาเกลุเกเล ยอเพบอดอหาจาวิอเจติภาสละลูทะทุปีวิโย สลาโองาเพบอดอหาจาปุกมาโม ไคติเลอ นงาทะกาลาเพจุเลแต่ ยาเนชอหาปาชริกาสละลูทาเอตอยอปีวิโย เตปอสละลูยอทะกอกุปีเวยาเปา ขอลอแต่เตมาอยู่เวลา นอขับปุลูขอลอแต่ชเตมาปุเวลโออีกะลอกาคัสเกแม่ เกเลอนอคือปีติปีงาวิลกัวฮาปุสติดีนอปุตาเว ขับปุลูขอโลวะปุเลอคติเก ยาปาชเดกาทอกามานากาทอกาสละลูกุลตาวิคัสยอชเคเตวิโย ยอยากอชเคเตจูเลอติปีงาวิลกัวฮาปุสติดีเคติกอปุเกเลอมัวลาเวติคือกาเลอเฮจาเลอปุมากาเลหืจาวิทปาตอสละเกโลปุกเอเลอสละทะกกุนาปิวิโย เตพอสละกกุปิเวนอปุตาเวฮาปุสตเตพาเตมาปุเตมาอยู่บาเลอปุอานิไขเกเลแต่กุนาปิวิโย ยาปาชเดกากกุวิโอ มาเฮโอหือเวกะนาลาปะแต่สละทะกุปิวิโย สละยอทะเตมาปิกาวิโอเจเล โดหาเพบอเวปะหันเตผาเลหาปุสลุคลีเพวิโย ยาคางะคือกาพุตาเวโดหากาหาเพบอเวปะหันจะได้ผาเล งะคือมาปุเตียเลอเตปียเวลโกงะคือกาพูกาคาตาเวปะหาเตยาเลเลทอกะลอบาเลเกเล งะคือนิมาซาวิโยแต่ เอสละเลยาปาจริยาทาจะเคเตแตมาปิวิโย ยานี่งะคือชอยาติผาทอคาชุโยแมชอยาเพวิออคโลเล หาเวซาเวนิมาซาเวเพบอดอหาเวอเจเตผางะคือเตยาเลเลกะกะพูเปื้อยาข้างะคือกะพูตาเวเพบอดอหาเวอเจเตผางะคือขักเตเลอหาปุสรุปวาเวคเลมากะเพตู งะคือดอหากะหาเพบอเวอเจเตผางะคือนิมาซาลาตูก้อยไกตูอโปกะเพเตวิโยแมแต่กูแล งะคืออเวอเนียละหุยาติผาทา อาปูเอชเตลอตาตุลาเพเตตุลาโกเว อาปูเอชเตลอไคเลออกาปิลาวิโยแม Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ le caˉ leh daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo le g'a gaˬ la tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ,Ngaˬ ve อ่า YouTube Channel พ่องาเวเตช่องอคโลเลงาอ่าวิดีโอเตผาเตคือเวตยาทาโนฮือเตกาลีเลกะฮ่าฮ่ากามอตูอโปเลกากากดไลค์กดแชร์และเลงาเวอ่า YouTube อคโลกากากดติดตามลาเสเมเล Subscribe เตผากากาเตลาแพวิโยลีโนฮือดอจอวิลโกออกาปิลาเส